เอาเลยครับ สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับ วันนี้ก็กลับมาเจออีกครั้งนะครับกับเกม Driveclub แล้วก็รอบนี้เราจะเปลี่ยนมาเล่นมอเตอร์ไซค์นะครับ ตามคำขอของแฟนคลับทุกคนนะครับ ก็อาจจะมีบางคนเนี่ยขอให้ลงเกมอาร์ก็บอกไว้ก่อนเลยว่าผมลงทุกวันอยู่แล้วนะครับ เกมนี้ก็จัดให้คนอื่นๆที่เขาชื่นชอบได้ดูกันบ้างนะครับ ก็ยังไงก็อยู่ร่วมกันแบบมีความสุขก็แล้วกัน ต้องขอบอกไว้ก่อนเลยว่าจริง ๆ แล้ว ผมเป็นคนที่ชอบขับมอเตอร์ไซค์มากๆครับ แล้วก็ตอนเด็กๆ ผมก็มีรถสไตล์เนี้ยอยู่คันหนึ่ง มันคือรถรุ่น แอล เอส นะครับ แล้วก็ผมเนี่ยขับค่อนข้างจะซิ่งมาก แล้วมันมีอยู่ครั้งนึงที่ผมแหกโค้งไปนะครับ ในระหว่างที่ผมกำลังซิ่งอยู่ แต่มันเป็นโชคดีของผมที่มันไม่มีรถสวนมานะครับ เพราะว่าเป้าหมายของผมในตอนนั้นเนี่ย ผมจะต้องเลี้ยวโค้งให้มันแบบต่ำที่สุด สไตล์เดียวกับพวก MotoGP เพราะว่าทุกคืนเนี่ยผมจะต้องแบบมาดู MotoGP นะมันก็มาดึกมาก แต่มันเป็นความชอบส่วนตัวไง แต่ว่าปัจจุบันนี้ผมก็เลิกซิ่งไปแล้วนะครับ ผมมาขับรถยนต์แทน แต่ผมก็ไม่ได้ซิ่งแล้ว ผมขับแบบปกติ เพราะว่าเป็นห่วงความปลอดภัยนะครับของเพื่อนร่วมถนนอะไรประมาณเนี้ย โอเคครับ ก็นอกเรื่องกันมามากแล้วทีนี้ก็มาเข้าในส่วนของเกมกันเลยดีกว่านะครับ ในโหมดของโหมดทัวร์เนี่ยผมก็ยังไม่ได้เล่นเลยนะ แต่ว่าไปลองเล่นในโหมดของการแข่งซิงเกิลมาแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะใช้คันไหนดี โอ้โห แต่ละคันนี่สวยๆทั้งนั้นเลยว่ะ เอาเป็นด่านแรกก่อนแล้วกันนะครับ เพราะว่าผมก็ไม่ค่อยชินกับการขับขี่ในเกมนี้เท่าไหร่ แต่ว่ามีทักษะจากเกมไลน์มามากพอสมควร รุ่นนี้อะไรเนี่ย เค ที เอ็ม อาร์ ซี แปด อาร์ นะครับ จัดไปก่อน มีคนขอเข้ามาว่าให้เล่น Kawasaki เอส สอง อาร์ นะครับ ไม่แน่ใจว่าจะมีหรือเปล่านะ แต่ถ้าเกิดว่ามีก็จะขับให้นะครับ โอเค เป้าหมายก็ยังคงเหมือนเดิมครับผม แต่ว่ามันให้เราทำการลบสกอร์เก่าที่ทำไว้อยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบสอง ไมล์ต่อชั่วโมงนะครับ ไม่รู้ว่าผมจะทำได้หรือเปล่า โอเค โอ้โห เสียงเครื่องนี่แบบว่าดังฟังชัดมากครับ ต้องใช้ทักษะจากลายแล้วล่ะ น่าจะใช้ได้มั้ง โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เหมือน speed พื้นฐานของเกมจะไวกว่าลายนิดหน่อยอู้แต่ละคันนี่ทำไมมันแรงจังเลยวะเนี่ย แรงอยู่แรงอยู่ โอเค สวยงาม มันแรงกว่าผมมากเลยเนี่ย ผมว่าผมบิดมิดแล้วเนี่ยครับ ตอนนี้ ไม่ได้เลยว่ะ สุดแค่นี้ หน้าเบาหน่อย ต้องใจเย็นๆ ใจร้อนมากไม่ได้ เดี๋ยวค่อยๆแซงไปทีละคนครับ โอเค ตอนนี้อยู่ที่ห้า มีโอกาสอยู่ ไอตัวด้านหน้านี่ไม่ยอมให้เราแซงครับ บังเลนเอาไว้ โอเค ได้อยู่ อีกสามคัน โอ้ย หลุด อื้อหือ เกือบนิดเดียว แซงครับ มีโอกาสที่จะได้ที่หนึ่งอยู่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เมื่อกี้เข้าโค้งผิดเหลี่ยมไปนิดนึง มันต้องเหลี่ยมนี้ เอาละได้เลยครับ สวยงาม ขึ้นที่หนึ่งแล้วแน่นอน ชัดเจนครับ โอ้โห เมื่อกี้มันใช้ลมดูดแซงเรา เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ร้อยสิบสองไมล์ใช่ไหมได้ครับ จัดไปครับ เบียดไปร้อยยี่สิบห้าครับผมผมชนะมาแล้วโอเค สกอร์ผ่านแล้วรอบนี้ ที่เหลือก็แค่ขึ้นหนึ่งในสามครับ ไม่น่าจะมีปัญหา มันก็เหมือนกับว่าตอนนี้เรากำลังแข่งกับตัวเองอยู่เพราะว่า ยังไงก็ถ้าผมไม่พลาดผมชนะแน่นอน ค่อนข้างจะทิ้งห่างพอสมควรครับผมว่ามอไซค์นี่ค่อนข้างจะเข้ามือผมว่ะ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม ลองเปลี่ยนมุมกล้องดูดิเปลี่ยนบรรยากาศครับเออโอ้โหแสงแดดสมจริงมาก จะหลุดหรือเปล่าวะเนี่ยใช้มุมนี้โอ้โหโอ้โหโอ้ยหลุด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  <laughs> ลองดูเฉยๆโอเคไม่เป็นไร ขออีกสักโค้งหนึ่งแล้วกันครับ เป็นการเปลี่ยนบรรยากาศกันนะเพราะว่าไม่ค่อยมีใครขับมุมกล้องนี้เท่าไหร่ครับ ผมจะลองให้ได้ดูว่ามันเป็นไงบ้าง โอ้โหมันสมจริงมากเลยว่ะ ได้อยู่ได้อยู่ โอ้ยเออล้มจะเปลี่ยนกลับมามุมเดิมโอเค กลับเข้าสู่มุมเดิมนะครับ เพราะว่ารอบนี้ค่อนข้างจะง่ายหน่อย อาจจะเป็นเพราะว่าเป็นด่านแรกด้วยมั้ง โอเคเยี่ยม พอชินสนามนี่ก็ง่ายเลยรอบสอง อีกสองโค้งถึงเส้นชัยนะครับ โค้งหน้าขวา โอเค ซ้ายต่อสวย ไปบิดยาวๆยกล้อโชว์ด้วยเอ้ยยกล้อไม่ขึ้น ยก <laughs> ล้อไม่ขึ้นว่ะได้แค่นี้โอ้มายกตอนสุดท้าย ไม่ทันการแล้วเพื่อน กดยกไปตั้งนานแล้วก็เพิ่งมาขึ้นเนี่ย โอเค เยี่ยมโย นี่ครับได้ achievement เลยครับ Star Power เลเวลรถกลายเป็นเลเวลสอง โอ้ไปปลดล็อกรถใหม่ไปด้วยครับ แข่งมอไซค์แต่ว่าไปได้ Aston Martin วี สิบสอง <laughs> Zagato อะไรวะไม่เกี่ยวกันเลยเนี่ย แทนที่แบบว่ามันจะปลดล็อกในส่วนของมอไซค์ไปปลดล็อกรถยนต์มาครับ โอเคเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนซีรีส์ไปเรื่อยๆครับด่านหนึ่งนี่จัดได้ว่าไม่ยาวครับนิดเดียวเอง แล้วก็ฝั่งนี้ยังมีอีกเนี่ย นี่ไงคาวาซากิครับผม อ่าโอเคมีคนขอกันเข้ามาอยู่พอดีเลย ไอรุ่นนี้มันใช้ แซด เอ็กซ์ หนึ่งศูนย์ อาร์ นี่หว่า เลเวลเรายังไม่ได้ทีนี่ ไม่ได้ไม่ได้ครับต้องไปตาม step จะข้ามรุ่นไม่ได้ รอบต่อไปเอาเป็นอะไรดีบูบลัดนะครับ Yamaha ว าย ซี เอฟ อาร์ วัน ครับอันนี้ โอเคโอ้สวยอยู่ คันนี้ผมเคยขับแล้วนี่ เดี๋ยวเราใช้เป็นสีแบบเท่ๆหน่อยเออสีนี้สวยว่ะ เอาสีนี้ดีกว่าดูเป็นแบบว่า metallic ดีครับ สำหรับรถสปอร์ตนี่ค่อนข้างจะชอบสีแดงครับสำหรับตัวผมเนี่ย โอเคโช้คสีทองกำลังดี แต่ถ้าเกิดว่าใครรักการแต่งนี่แนะนำเกมไลน์นะครับ เกมไลน์มันแต่งได้หลากหลายแบบ แต่ว่าเกมนี้มันมี speed ที่ขับขี่ไวมากครับ อ๋อ นี่เป็นการจับเวลานี่ โอเคครับ แข่งกับตัวเองครับผม ตอนนี้ที่หนึ่ง สอง สามนำไปแล้ว น่าจะแซงได้ไม่ยาก โอ้โห โอ้โห ทำไม โห เมื่อกี้รถเราไวจังเลยวะเนี่ย มันต้องเบรกก่อนหน้านั้นเยอะหน่อย อันนี้เป็นการขับครั้งแรกนะครับ อาจจะไม่เทพมาก โค้งหน้าขวา ต่อด้วยหักศอก โอเค สวย โอ้ย ยากยากยาก ค่อยไปแล้วกัน นิ่งไว้ นิ่งไว้ ซ้ายนี้แหละ น่าจะไหวอยู่ โอ้ มาสวย ขวาสุด มีเหินนิดนึงเมื่อกี้ ผมจะต้องแซงมันให้ได้ก่อนถึงตัวยูครับ มาแล้ว โค้งนี้แหละ โค้งนี้แหละ เอานะ ต้องแซง ต้องแซง อีกนิดเดียว ตามตูดไปครับ อือหือ ไม่มีโอกาสเว้ย แสดงว่ามันมา speed เดียวกับผมเลยเนี่ย พอทางตรงปุ๊บมันไปเลยครับ โอ้โห โอ้โห ยิ่งอยู่ยิ่งไกลเว้ย ไม่ได้แล้วมั้งเนี่ย ข้างหน้าเส้นชัยแล้วเหรอ ไม่ได้แล้ว ไม่ได้แล้ว น่าจะไม่ได้ครับ ได้ที่สอง เอาเฮ้ย มีอีกรอบนึง โอเค โอเค เฮ้ย เป็นไง มีตัวผมด้วยนี่หว่า bongamerz โอ้ แข่งกับตัวเองได้ด้วย มึงมันกาก ไอ้ bongamerz bongamerz ตัวจริงอยู่ข้างหลังนี่เว้ย <laughs> ตามตัวเองไป โอเค ตอนนี้ผมแซงตัวเองละ เหลือแต่ไอ้คันหน้าเนี่ย คันหน้านี่ไวมาก มันมีให้สองรอบ น่าจะมีโอกาสอยู่ ผมต้องได้หนึ่ง สอง สาม ถึงจะชนะ รอบนี้เราเว้ย รอบนี้เราเว้ย โอ้โห โอ้โห ยกล้อ โอ้โห ไปชนแบบขอบทางไปก่อน พอชนทีนึงนี่เละเลย โอ้โห โอ้โห เสียหลัก รอบนี้ผมว่าเละแล้ว ผมว่าเรา restart ดีไหม เอาใหม่เว้ย ไม่เอาแล้ว อันเมื่อกี้นี่ห่วยมาก ถ้าไม่ขึ้นที่หนึ่งนี่มันไม่ให้เราผ่านด้วยเนี่ย เอาใหม่ เอาใหม่ โอเค เบรก มา มา โอ้โห โอ้โห โค้งนี้ทำไมมันยากจังวะเนี่ย โค้งเมื่อกี้โคตรยาก จับตาดูที่หนึ่งเอาไว้ให้ดี โอเค มีสติไว้ มีสติไว้ เบรก อื้อหือ สวย สวย เฮ้ย สวย เยี่ยม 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 แซง มาเลย ซ้าย อย่าหลุดนะเว้ย อย่าหลุดนะเว้ย กำลังสวย ได้อยู่ โค้งนี้ไม่ต้องเบรกแล้วครับ ไปเลย ชิวๆไม่ต้องเบรกไปถึงตัวยูนั่นแหละ วัดดวงไปเลย ได้ก็ได้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไร เออ ได้อยู่เบรกตรงนี้ ประคองไว้ก่อน ประคองไว้ ประคองไว้ นิ่งไว้ นิ่งไว้ เออ สวย มันตามมาอยู่ครับ เฮ้ย ไอบ bongamerz ตามมาด้วย <laughs> ตัวเราเองได้ไง ตามหลังเราอยู่ อย่าไปมองหลังมาก เดี๋ยวแบบว่าเสีย self ครับ ตรงหน้าเบรกนิดเดียวพอ โอ้โห นี่ขนาดเบรกนิดเดียวนะเนี่ย แสดงว่าห้ามเบรกกับโค้งนี้ ไอ้โค้งเมื่อกี้ห้ามเบรกแน่นอน เฮ้ย กูแซงโค้งนี้แล้วเว้ย <laughs> สะใจ ต้องได้ ต้องได้ หนึ่งสองสาม ต้องได้ แย่ โอ้โอ้โอ้เอา <laughs> พอได้ปุ๊บไม่เบรกเลย เอาทำไมไม่ยอมให้ผ่านไปแล้วเนี่ย ผ่านไปแล้วไม่ใช่เหรอ อ๋อ นี่ไง กด finish ได้เลย finish ตรงไหนเอ่ย อันนี้ อ่า เราผ่านเลยครับ เยี่ยม ได้สามดาว ไม่ต้องแข่งต่อแล้ว ถ้าเกิดว่าใครไม่ผ่านก็สามารถเล่นต่อได้ โอเค ก็ไม่ยากมาก เมื่อกี้รอบแรกเราไม่ชินสนามนะครับ เป็นการแข่งครั้งแรกทุกอย่างเลย แล้วก็ตอนนี้ มาอีเวนท์ที่สามกันเลยครับ อีเวนท์ที่สามมีชื่อว่า เค ที เอ็ม Skill Run น่าจะเป็นแบบว่าการฝึกทักษะ skill ของเรามั้ง ให้เรายกล้อเหรอ เมื่อกี้ถ้าดูไม่ผิดมันบอกให้เรายกล้อครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอแต่งไมค์ก่อน มันต้องมีลายที่เหมาะกับตัวเรา โอ้สีเขียวนี่ก็ ดูเท่ดีแปลกตาดีครับ สีฟ้าก็สวย ไปเรื่อยๆก่อน มันจะไปหยุดอยู่สีไหน อันนี้สีที่ผมเคยใช้เมื่อกี้รอบก่อน ไม่เอาไม่เอา ผมเอาเป็นสีเขียวดีกว่า สีเขียวนี้แล้วกัน นี่ครับ เปลี่ยนสีไปเรื่อยๆ มันจะได้ไม่ต้องหยุดอยู่กับที่ อ๋อ เวลาเราเปลี่ยนสีหมวกเราก็เปลี่ยนไปด้วยนี่หว่า แต่ผมชอบหมวกกันน็อกสีดำมากที่สุดนะ โอเค ตอนนี้มีอะไรบ้าง มีการยก ล้อหน้านะครับ แล้วก็ยกล้อหลัง โอเค แล้วก็มี speed trap ด้วย มาเลย มาเลย พร้อม ไปครับ ยกล้อก่อนเลย ยกล้อ ยกล้อ อื้อหือ เดี๋ยวสามวิ สามวิ ประคองไว้ ประคองไว้ โอเค ได้ ได้แล้ว ได้แล้ว โอเค นี่พอ อันต่อไป หยุดรถ โอเค หยุดไว้ครับ หยุดไว้ครับ หยุดไว้ เลี้ยงไว้ เอ้ย เดี๋ยว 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 ได้ด้วยบอกว่าอันนี้ ได้สกอร์สองพันเองเหรอ โอเค เก็บสกอร์ไว้ก่อน ค่อยว่ากัน โอ้ยโอ้ย อย่าหลุด อย่าหลุด อันนี้ในการยกล้อครับ ยกล้อไว้ ยกล้อไว้ กินสกอร์ไว้ก่อน กินสกอร์ไว้ อื้อหือ ได้สองพันเว้ย ต้องได้ทั้งหมด เจ็ดพันแปดร้อย ครับ โค้งหน้าจับเวลาโอเค ได้เท่าไหร่ เข้าไปเป็นไงบ้าง เข้ามาเลยครับ มันต้องการ เจ็ดพันแปดร้อย เนี่ยผมได้หรือเปล่าผมได้ เก้าพันสองร้อย ไม่ใช่เหรอ โอเคครับผ่านโอ้โห เจ๋วเจ๋ว ไม่ยากอันเนี้ย อันนี้เรียกได้ว่าง่ายสุดแล้วมั้งเนี่ย โหเก็บเลเวลได้ดีว่ะ โอเคครับแล้วก็ทีนี้เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนเป็นในส่วนของ single event กันบ้างดีกว่าครับเพราะว่ามันมีหลายด่านดี เข้ามาในส่วนของการแข่งนะครับแล้วก็ขอสนามเป็นญี่ปุ่นแล้วกันนะ ค่อนข้างจะชอบเมืองญี่ปุ่นครับเอาเป็นอุโมงค์อันเนี้ยสวยดี โอเคแล้วก็เดี๋ยว เราจะต้องเลือกรถใหม่ ไอ้คันสีเขียวนี่ที่เราใช้เมื่อกี้เหรอ มันก็เปลี่ยนสีตามผมเลยนี่หว่าเนี่ย ไอ้คันที่ทุกๆคนอยากจะให้ผมขับนี่มันชื่อว่า คาวาซากินินจา เอส สอง อาร์ นะครับ มันน่าจะเป็นตัวนี้แหละ มันต้องการให้เราได้เลเวลห้าของดูคาติ หนึ่งสองเก้าเก้าครับ ดูคาติหนึ่งสองเก้าเก้าคันไหนวะ คันนี้เหรอ โอ้โหมันต้องไปเก็บเลเวลของ เอ็ม วี Agusta เอฟ โฟร์ อีกโอ้โหอะไรวะ คือมันไม่สามารถขี่ได้เลยครับ ไอ้คันที่มันบอกเมื่อกี้เรามีไหมอะ อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน มันไม่มีครับ งั้นก็ผมเอาเป็นยามาฮ่าแทนแล้วกัน คันนี้ครับผมชอบคันนี้สวยดี ส่วนคาวาซากินี่ก็เดี๋ยวถ้าเกิดว่ามันปลดล็อกเมื่อไหร่เนี่ย ถ้าเกิดมีคนชอบจริงๆอยากจะดูต่อก็เดี๋ยวมาขับให้ดูรอบหน้าครับเดี๋ยวผมจะไปเก็บเวลนอกรอบก็แล้วกัน โอเคครับตอนนี้โหลดเสร็จเรียบร้อยครับ บิดกันยาวๆดูเหมือนว่าสนามนี้จะมีโค้งแบบเยอะมากเลยว่ะต้องระวังนิดนึงเนี่ย โอเคแซงมาได้แบบค่อนข้างจะง่ายดายครับ ผมว่าโหมด single player มันจะง่ายกว่าทัวร์นะเนี่ยดูมันแบบขับเรื่อยๆครับ น่าจะชนะได้ไม่ยากเท่าไหร่ ค่อยๆไปแบบนิ่มๆดีกว่า งานนี้เราจะเล่นกันด้วยฝีมือแล้วกันครับ เราจะไม่มีการเบียดหรือว่าขี้โกงใดๆทั้งสิ้น เยี่ยมมากเยี่ยมมาก โอเคขึ้นมาแล้วครับอยู่ที่ห้า คันนี้จะเอาเหรอไม่ต้องเบียดไม่ต้องเบียดชิวๆสวยงาม ซ้ายต่อ โค้งหน้าเข้าอุโมงค์แล้วต้องระวังนิดนึงตรงนี้มืดมากโอ้โห กว่าจะปรับสภาพแสงได้ โอเคครับโอ้โหโผล่มาก็เจอทางโค้งเลย เหลืออีกสามคันครับขึ้นที่หนึ่ง ตั้งสติไว้ก่อนอย่าประมาทอย่างเดียวน่าจะได้อยู่ โอเคแซงสวยงาม อีกคันเดียวครับ ไอ้คันด้านหน้าใช้รถรุ่นอะไรวะเนี่ย ดูถนนดีกว่าอย่าไปดูรถมันเลยเดี๋ยวเสียหลัก ขวาต่อ เราจะต้องแซงมันโค้งนี้ให้ได้โค้งนี้แหละผมต้องแซงมัน ต้องแซงต้องแซงเกือบแล้วเกือบแล้วจ่อตูดไว้ก่อนเฮ้ยโอ้โหเลี้ยวเหรอไม่รู้มัวแต่ดูแบบตูดมันอยู่ ข้างหน้านี้แล้ววะต้องได้ต้องได้เออได้แล้ว ทีนี้ก็แข่งกับตัวเองแล้วรอบนี้ แข่งกับตัวเองแล้ว โอเค เยี่ยมเยี่ยม ซ้ายต่อ ต่อขวาซ้ายยาว ซ้ายยาวซ้ายยาวซ้ายยาวโอ้โอ้เกือบหลุดโอเค ระยะห่างพอสมควรครับแต่ว่าห้ามพลาด มีโอกาสที่มันจะแซงได้อยู่ถ้าเกิดว่าเราเบรกแบบว่าผิดพลาดนิดเดียวครับ ใกล้จะถึงเส้นชัยแล้วอีกประมาณสามโค้งโอ้ยหลุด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 อุ้ยโชคดีว่าชนเบาๆ มันตามมาติดตูดครับติดมากติดมาก ยังไหวอยู่ยังไหวอยู่ เกือบไปเหมือนกันโชคดีว่าผมวิ่งห่างมันหรอกไม่งั้นนี่เราแพ้ไปแล้วเส้นชัยแล้วยกล้อหน่อยโย่ ได้บวกสกอร์มาเก้ากี้ยกล้อไปครับ โอเคแจม เรียบร้อยเดี๋ยวเปลี่ยนด่านไปที่ด่านแรกก็ดีกว่า ปลดล็อกของแอตตันมาตินมาอีกแล้วแล้วก็ ปากานี่ซอนด้าครับคันนี้ น่าจะใช่ครับผม ปากานี่อะไรเนี่ย หวยลา <laughs> ไม่รู้จักรู้จักแต่ซอนด้าโอเคไม่เป็นไรแล้วก็รอบนี้ เราจะไปที่แคนาดากันนะครับ สนามที่เราจะแข่งขอเป็นด่านแรกเลยด้วยกัน โอเคกดไปรัวๆครับ รอบนี้เปลี่ยนคันนะครับใช้คันใหม่ คันนี้อะไรเนี่ย เอลิก เอลิกบูเลสซิ่ง อ๋อไอรุ่นนี้มันเป็นรุ่นแบบว่าที่ชอบขี่ในประเทศไทยนี่หว่าเนี่ย ผมเอาเป็นรุ่นนี้แล้วกันครับหนึ่งหนึ่งเก้าศูนย์ อาร์ เอ็กซ์ เพราะว่าผมชอบทรงนี้มากกว่า แล้วก็เดี๋ยวผมเปลี่ยนสีก่อน สำหรับรอบนี้ผมจะขับสีดำนะครับ ลายนี้แล้วกันโอเค หมวกมันจะได้เป็นสีดำด้วยมันจะได้แบบดูดุดันนิดนึง เดี๋ยวเราจะปิดท้ายของคลิป Driveclub นี่ครับมอไซค์ไว้ที่สนามนี้เลยแล้วกัน จะได้ที่เท่าไหร่ก็ แล้วแต่ดวงครับ โอเค บิดไว้บิดไว้ ยกล้อก่อนเลยเออเป็นการยกล้อคู สนามนี้สวยจริงๆอ่ะต้นไม้มันใส่มาได้ยังไงว่าเยอะขนาดเนี้ย โอ้มันใส่มันเยอะจริงๆโอ้ข้างหน้าครับมีเหมือนกับอุบัติเหตุเกิดขึ้นนิดหน่อย เบรกก่อนเบรกก่อน ได้อยู่ เฮ้ยเดี๋ยวเออประคองไว้ โอ้โหมีการชนกันครับผมชนตามเลยทีเดียว เดี๋ยวขวาต่อด้วยโค้งตัวยู อยู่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  เฮ้ยเกือบหลุดอือหือนิดเดียว ได้อยู่ได้อยู่ อยู่ที่หกครับตอนนี้ ขึ้นที่ห้าแล้วอีกสี่คัน สี่คันเท่านั้น ต้องแซงคันนี้ได้โอเค ยิงยาวเลยครับโอ้โหจ้ำลอยมาโอ้ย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 กูว่าแล้วไงบิดเพลินเลยทีเดียว เวลาออกตัวใหม่ๆนี่เลี้ยวยากด้วยเพราะว่ารถ speed มันน้อยครับมันไม่สามารถที่จะทำการเข้าโค้งให้ติดพื้นได้ โอเค เอาใหม่เอาใหม่ยังได้อยู่ โชคดีว่า ซี พี ยู มันขับช้าเนี่ย อาจจะมีโอกาสตอนนี้ สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ มีลุ้นที่หนึ่งอยู่ครับ ขวาเก้าสิบองศา นิดเดียวนิดเดียวไกลแล้วโอ้มีมาชนตูดด้วยเฮ้ยขับดีๆดิเฮ้ย แฟร์ๆกันหน่อย โอกาสที่เราจะแซงก็คือโค้งหน้านี่แหละ เบรก เบรกไว้เบรกไว้เบรกไว้ประคองไว้สวยงาม แซงได้แน่นอน ตอนนี้อยู่ที่สองครับแข่งกับที่หนึ่ง เส้นชัยอยู่อีกประมาณ สามสี่ โค้ง แซงเรียบร้อย แซงได้แล้ว อย่าพลาดอย่างเดียวโอ้โหโอ้โหตามติดมากครับ ตามติดมากจังหวะนี้โอ้ยโอ้ย ยังไงเนี่ยยังไงเนี่ยโอ้โห อะไรมันจะหักศอกสักขนาดนี้ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ผมต้องเร่งมือหน่อยละ แล้วมาแซงแบบฉุกเฉินหน้าเส้นชัยอย่างนี้ยากเลยครับ เส้นชัยอยู่ด้านหน้าเนี่ย โค้งหน้านี่ผมไม่เบรกแล้วเป็นไงเป็นกันเอาดิไม่ต้องเบรก โอ้นี่อุตส่าห์ไม่เบรกแล้วนะเนี่ย ไม่เบรกแล้วนะเนี่ยไม่ได้เหรอ โอ้โหที่สองว่ะ <laughs> โอ้จบกันไปที่สองเว้ย จริงๆแล้วมันไม่ได้เก่งอะผมพลาดเอง ประมาทไปนิดนึง ก็ไม่เป็นไรครับโอเคครับก็เป็นการขับรอบแรกสำหรับรถ เอลิกบูนะครับ Racing หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ อาร์ เอ็กซ์ คันนี้ด้วย ก็อาจจะไม่ชินกับคันเร่งแล้วก็ speed นิดหน่อยครับเอาเลยครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับเกม Driveclub Bike นะครับหวังว่าสาวกที่รักรถทุกๆคนจะชื่นชอบกันนะครับก็ฝากกดไลค์ให้ผมด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับผมไว้เจอกันใหม่ใน part หน้านะครับสวัสดีครับ